วัดวงปีกลูก ระยะห่าง ในการกางปีก เอาฝั่งนู้นฝั่งนู้น
16 เซน 3
แล้วฝั่งนู้นนะ เท่ากันไหม
เท่ากันครับ
โอเคสุดยอดต่อไปหางปลา อันสุดท้ายละ สวยงามมากครับผมว่าวช่างจรัญ หัดทำว่าวสองห้องถอดหางเมตร50ตัวแรกครับหลังจากที่ทำจุฬาเมตร50ตัวแรกไป
ผ่านแล้ว
ค้างคืนหนึ่งคืนสอดแจ้งสนุลั่นทุ่งจนเป็ด ร้องอะไรนะ เป็ดลั่นทุ่งเป็ดตื่นเลยฮะ
เป็ดตื่นครับ
วันนี้มาอยู่ได้
เป็ดตื่น
8 วัน 8 คืน ทำสองห้องถอดหางเมตร50โอ้โหเราได้สวยงามมากครับเราปีกได้สวยงามมากเลย โอ้ก็สวยขึ้นโครงสวยมาก วัดระยะห่างของปีก แม่และปีกลูก เท่ากันพอดีนะครับ เหลือหางปลาเอาใส่ โอเค
ครับ
เอาข้างละ8พอ
วัดทีเดียว
วัดทีเดียวเลยแล้วก็ ตรงปีกลูกลงไปครึ่งหนึ่งของ8ก็คือ4
แล้วก็ขางละ2
ข้างละ4
นะ
ข้างละ4
ขางละ4นะ
ใช่ครึ่งหนึ่งของ8ไง
แมน
ข้างละ4
เป็น8
ลงไปข้างล่างข้างละ4เหมือนกัน
ข้างล่างเท่าไหร่
ข้างล่างข้างละ4เท่ากัน ตรงปีกล่างอ่ะปีกล่างข้างละ4วัดตรงปีกล่างก่อน ปีกล่างข้างละ4
4เป็น8อันนี้ล่ะ
หางปลายาว
ตัวนี้
20กว่าข้างละ10ละครึ่งหนึ่ง วัดกึ่งกลาง แล้วก็มัดโอเค โอ้โหตั้งใจมากเลย สวยงามพระราม8ปีกสวยมากครับทั้งปีกแม่และปีกลูกเหมือนกันเปี้ยเลย
นี่แหละมันจะใส่ครบ เนียนก็
เอาเสร็จเรียบร้อยครับผม สองห้องถอดหางขนาดเมตร50ของ FC ครับช่างจรัญ จากอำเภอโนนสูงโคราชครับผม โอ้โหสวยงามมาก สวยงามมากสวยงามมาก สัมภาษณ์หน่อยเป็นไงมั่งทำว่าไปแล้ว
โอ้ ภูมิใจมากครับที่ทำว่าวสองห้องได้ครับ ได้สวยงามขนาดนี้ครั้งแรกครับไม่เคยทำสักครั้งเลย
โอเคเดี๋ยวติดพัดลมเหินฟ้าสวยๆเดี๋ยวขอดูเนื้องานหน่อย โอ้โหสวยงามมากฮะ งานไม้งานเชือกโดยช่างจรัญ สวยงามมากครับ เหลาปีกได้สวยมากครับผม สวยงามมากครับ โอ้เราสวยมาก มาเชือกใช้ได้เลยครับ ครั้งแรกทำได้ขนาดนี้ถือว่าผ่านนะครับ กดแล้วติดตาม ติดพระรูปแล้วก็ไปเทสครับผม โอเคครับ